กลับมาแล้วครับรถตรวจสภาพรางนะ ก็คิดว่ากลับเมื่อวานแล้วนะ ที่ไหนได้ยังไม่กลับนะสงสัยนอนขอนแก่นนะเมื่อคืน ก็ มาก่อนสี่หนึ่งหกนะวันนี้ กำลังจะผ่านบ้านหันแล้วนะครับ เป็นขบวนหนึ่งสอง หนึ่งสองนะฮะวันนี้เมื่อวานหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งนะฮะ ขากลับเหมือนวิ่งไม่เร็วเท่าไหร่นะ <laughs> แต่เมื่อวานนี่ ตอนผ่านท่าพระนี่ไปอย่างไวนะ <laughs>